เคยรู้สึกบ้างไหม ทำไมเราถึงคุ้นเคยกับเหตุการณ์บางอย่าง แม้ว่าจะเพิ่งพบเจอเป็นครั้งแรก วันนี้ TopTalk จึงอยากจะพาคุณผู้ชมไปพบกับปรากฏการณ์เดจาวูว่ามันคือปรากฏการณ์อะไรกันแน่ งั้นเราไปชมกันเลย หากคุณผู้ชมกำลังรู้สึกแปลกประหลาด เหมือนกับว่าเคยดูวิดีโอนี้มาก่อน แต่ไม่เป็นไรนะ มันอาจจะเป็นแค่เหตุการณ์เดจาวูก็ได้ เดจาวูคือความรู้สึกแปลกๆ ที่คุณเคยสัมผัสมาก่อน ขณะเดียวกันก็รู้สึกว่าคุณยังไม่เคยไปสัมผัสมัน หรือพบเห็นมันก่อนเลย เช่น คุณไปที่ร้านกาแฟแห่งหนึ่ง คุณรู้สึกว่าเคยเห็นมันมาก่อน แต่ในความเป็นจริง คุณเพิ่งมาที่นี่เป็นครั้งแรก เดจาวูเป็นคำศัพท์ภาษาฝรั่งเศส ซึ่งแปลว่าเคยเห็นแล้ว ซึ่งในทางสถิติแล้ว อาการเดจาวูจะเกิดขึ้นกับคนกว่า 60% สักครั้งหนึ่งในชีวิตจะต้องเคยพบเจอกับเหตุการณ์แบบนี้มาก่อน ปรากฏการณ์เดจาวูนั้น แม้ว่าในปัจจุบันก็ยังหาคำอธิบายที่ชัดเจนไม่ได้ในทางวิทยาศาสตร์ว่าเกิดจากอะไร แต่ในปี 2003 นักวิทยาศาสตร์ยืนยันแล้วว่า ปรากฏการณ์เดจาวูนี้มีอยู่จริง โดยมันเกี่ยวข้องกับสมอง ซึ่งอาจเป็นได้ทั้งระบบความทรงจำและระบบความคิดการตัดสินใจ และในปี 2006 นักวิทยาศาสตร์ได้พยายามสร้างเหตุการณ์เดจาวูขึ้นมาใหม่ในห้องแลบ นักวิจัยจะสร้างความทรงจำสำหรับผู้ป่วยภายใต้การสะกดจิต และความทรงจำนั้นมักจะเป็นอะไรที่เรียบง่าย เช่นการเล่นเกม หรือดูคำที่พิมพ์ด้วยสีใดสีหนึ่ง จากนั้นผู้ป่วยในกลุ่มต่างๆ จะได้รับคำแนะนำให้ลืม หรือจำความทรงจำสิ่งอื่น ซึ่งต่อมาอาจกระตุ้นความรู้สึกของเดจาวูเมื่อพวกเขาพบเกม หรือคำศัพท์ที่มีความคล้ายคลึงกัน นักวิทยาศาสตร์คนอื่นๆ ได้พยายามสร้างเดจาวูโดยใช้ความจริงเสมือน ผลการศึกษาชิ้นหนึ่งพบว่าผู้เข้าร่วมรายงานว่า ประสบกับเหตุการณ์เดจาวูเมื่อเคลื่อนตัวผ่านวิดีโอเกม The Sims ทำให้เกิดความรู้สึกที่เหมือนกับว่าเคยผ่านมาก่อน การทดลองเหล่านี้ทำให้นักวิทยาศาสตร์สงสัยว่าเดจาวูเป็นปรากฏการณ์ความจำที่เราพบกับสถานการณ์ที่คล้ายกับความทรงจำแต่เราจำความทรงจำนั้นได้ไม่เต็มที่ ดังนั้นสมองของเราจึงตระหนักถึงความคล้ายคลึงกัน ระหว่างประสบการณ์ปัจจุบันของเรากับประสบการณ์ในอดีต เราจึงเหลือความรู้สึกคุ้นเคยที่เราไม่สามารถจดจำได้ นั่นจึงแสดงให้เห็นว่าในปัจจุบันมีทฤษฎีอยู่ไม่น้อยที่พยายามอธิบายการมีอยู่ของอาการเดจาวู โดยหนึ่งในสมมติฐานที่ได้รับความสนใจมากที่สุด คือเดจาวูอาจเกิดจากปัญหาเรื่องความจำ ทำให้เมื่อเราพบกับสถานการณ์ที่มีส่วนคล้ายคลึงกับสถานการณ์ในอดีต เราจะพยายามนึกถึงเรื่องในอดีตนั้นขึ้นมา แต่ไม่สามารถนึกได้ เพราะมันไม่ใช่สถานการณ์เดียวกันเสียทีเดียว และส่งผลให้เรารู้สึกคุ้นเคยกับสิ่งที่ไม่เคยพบเห็นมาก่อน แต่ไม่ว่าจะทฤษฎีใดๆ นักวิทยาศาสตร์ก็เชื่อว่าเดจาวูคงจะไม่เป็นอันตรายต่อสุขภาพมากนัก โดยคนที่มีสุขภาพดีทั่วๆไป จะมีแนวโน้มรู้สึกเดจาวูประมาณเดือนละครั้ง แต่สามารถมีอาการเพิ่มขึ้นได้ หากสมองอยู่ในภาวะเหนื่อย เครียด หรือมีการใช้สารเคมีอย่างยาที่มีผลทางประสาท และการเดินทางก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้สมองมีประสบการณ์เรียกใช้ความทรงจำมากยิ่งขึ้น ซึ่งมีรายงานอยู่บ่อยครั้งว่า มีส่วนทำให้คนมีอาการเดจาวูบ่อยขึ้น แล้วคุณผู้ชมล่ะ เคยพบเจอกับเหตุการณ์บางอย่าง แล้วรู้สึกคุ้นเคยบ้างไหม แม้ว่าจะเป็นครั้งแรกที่ได้พบเห็น อย่าลืมคอมเมนต์บอกเล่าประสบการณ์พวกเราฟังด้วยนะ ขอบคุณที่รับชมTopTalk ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งไว้ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเราด้วยนะคะ